ฉันซื้อกระเป๋าไปสี่ใบ
ยัง <laughs> เหมือนเล่นมุกเลย เอาอันนี้ก่อน
ฮะ
เหมือนเล่นมุกเลย เปิดคลิปมา ยัง
จงเขียน
จงเขียน อ่ะ
จงเขียน
จำ
จำ
นวล
นวล
ที่
ที่มากกว่า เก้า แต่ และ
แต่ถูกแล้ว
แต่ น้อยกว่า20
โหเลิศมากนะคะ ฝึกกันมาประมาณนึงเลยสำหรับการอ่านเนอะ อันดาอยู่ป.1 เองนะคะ
ค่ะ
เลิศเลย เข้าใจแล้ว เริ่มทีนี้เริ่มสบายแล้ว เราจะทำโจทย์คณิตได้เยอะขึ้นแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เรามาดูกัน จงเขียนจำนวนที่มากกว่า 9 แต่น้อยกว่า 20 อ่ะ อันดาว่า
ค่ะ
เลขอะไรบ้าง มากกว่า 9
หนูว่าเลข หนูมาก
มากกว่า 9
หนูว่า
หนูว่า 10 แล้วอะไรอีก แต่มันจะต้องไล่ไปเรื่อยๆเลยจนมันทำไมน้อยกว่าอะไร 20 ถูกปะ มีอะไรอีก
10
11 ปะ
10 11 ใช่ค่ะ
แล้วอะไรคะ
แล้วก็12
ค่ะ
แล้วก็13
ค่ะ แล้วอะไรต่อ
แล้วก็14ค่ะ
ค่ะ อะไรต่อลูก ยังมีอีกเยอะเลย
แล้วก็ 15 ค่ะ
ยังมีอีกเยอะเลยที่น้อยกว่า 20
แล้วก็16ค่ะ
จ้า
แล้วก็17ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็18ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็19ค่ะ
หมดยังคะ
หมดแล้วค่ะ
เลิศ นั่นหมายความว่าถ้าเราเจอคำว่าอะไร มากกว่า 9
แต่น้อยกว่า10 แต่น้อยกว่า 20
แต่น้อยกว่า 20 คือไม่เอา 9 กับ 20 เนาะ โอเค
ค่ะ
เก่งมาก
ตอนแรกหนูนึกว่ามันไม่ได้ใช่10หนูก็เดาไปมั่วๆนี่แหละ
นะ <laughs>
อันนี้หนูเดาเลยนะ
โอ้ยมันเข้าใจอยู่แล้ว เข้าใจผสมเดายังไงก็ออกมาถูกอยู่แล้วนะคะ
อืม
ทีนี้เรามาดูในข้อ3บ้าง
ค่ะ
ข้อ3 อันนี้เขาบอกว่าจงตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ
ค่ะ
จงตอบคำถามต่อไปนี้
ค่ะ
เรามาดูกันว่า เขาถามอะไรเราบ้าง ข้อ 1ค่ะ
ค่ะ
ฉัน
ฉันซื้อกระเป๋ามา สี่ใบ
ค่ะ
และซื้อกางเกงไปสามตัว
ค่ะ จงตอบคำถาม
จง ตอบตอบคำตอบค่ะ
จงตอบคำถามต่อไปนี้ เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ข้อ1ย่อยค่ะ ฉันซื้อกระเป๋ากี่ใบ ฉันซื้อกางเกงกี่ตัว
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ ตอบ
ค่ะ ตอบคำว่าใบใช่ไหมคะ
ใช่ เราจะเขียนตรงนี้ค่ะว่าเราซื้อกระเป๋าไปกี่ใบ ซื้อกางเกงไปกี่ตัว
แต่ไม่ต้องเอาคำว่ากี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ตอบจำนวนไปเลย จำนวนก็คือตัวเลข ตอบเท่าไหร่คะ
ตอบว่าสี่ใบค่ะ
กับตรงนี้คือ
กับ กับ สามตัวค่ะ
โอเค
ค่ะ
เลิศ
ค่ะ
ต่อมาข้อ2ค่ะ อ่ะ ลองอ่าน
ค่ะ
2ย่อยเขาถามว่าอะไร
ได้เลยค่ะ เขาอ่านว่าเขาบอกว่า
เป็น
เป็น
ไป
ไปได้ อะไรอะ
อ่ะหรือ
แล้วก็ ฮะ หรือ
ไม่
ไม่
เป็นไปได้หรือไม่นั่นเองนะคะ ว่า อะไร
ว่า ว่า
ว่าจำนวน
จำนวน
กระเป๋า
กระเป๋า
อ่ะ ตัวเองอ่านต่อเลย
อืม
รวม
รวม
กับ
กับกางเกง
อะไรคะ
จะน้อยกว่าสามสี่
ความหมายก็คือ ถ้าอ่านรวมทั้งหมดมันจะอ่านว่า เป็นไปได้หรือไม่ว่า เป็นไปได้หรือไม่ว่าจำนวนกระเป๋ารวมกับกางเกงจะน้อยกว่า3
ค่ะ
เดี๋ยวเราลองดูว่ามันเป็นไปได้ไหม ก่อนที่เราจะดูว่ามันเป็นไปได้ไหม
ค่ะ
เราก็ต้องลองเอากระเป๋ากับกางเกงมาทำไมกันก่อน มารวมกันก่อนถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
หนูว่ามันรวมได้เท่าไหร่ รวมทำยังไง รวมคือบวกหรือคือลบ คำว่ารวมหมายถึงบวกหรือลบคะ
ลบค่ะ
รวม
บวกค่ะ
รวมนะคะก็คือที่บ้านมีรวมกันกี่คนหนูก็จะต้องนับแล้วมีหนูมีพี่กัสมีพ่อมีแม่มียายมีตาอย่างเงี้ยใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นรวมก็คือเป็นบวก
ค่ะ
เขาเอากระเป๋าเขาถามจำนวนกระเป๋ารวมกับกางเกงอ่ะกระเป๋ามีกี่ใบลูก
กระเป๋ามีประมาณ4ใบ
กระเป๋ามีเท่ากับ4ใบ กางเกงมีเท่ากับกี่ตัวคะ
3ตัวค่ะ
เราก็เอา4กับ3มาทำไม
บวกกัน
คิดเลขค่ะ
เดี๋ยว3 ได้7ค่ะ
7นะคะ เขาเขียนว่า จะน้อยกว่า3หนูว่า7น้อยกว่า3ป่ะ
มากกว่า3
มากกว่า3แสดงว่ามันเป็นไปได้ไหมที่มันจะน้อยกว่า3
ไม่รู้อะค่ะ
เป็นไปได้ไหมคำว่าเป็นไปได้ก็หมายถึง หนูเข้าใจคำว่าเป็นไปได้ป่ะ
เข้าใจค่ะ
แล้วหนูคิดว่า7เนี่ย มันมากกว่า3มันเป็นไปได้ป่ะล่ะที่มันจะน้อยกว่า3มันใช่ป่ะล่ะเป็นไปไม่ได้ดิเพราะ7มันมากกว่าเข้าใจป่ะคือมันมากกว่าไปแล้วนะคะแต่3มันน้อยกว่าจริงๆอ่ะมันเป็นไปไม่ได้เลยเพราะเลข7มันมากกว่าโอเคป่ะ
เป็นไปได้ ค่ะ
เข้าใจไหม
ว่า นี่คือหนูใช้ปากกาสั้นมาก
เข้าใจเป้า
เข้าใจค่ะ
ถ้าเราหาออกมาแล้วมันผิดนะคะไม่เป็นไปตามที่เขาถามเราก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ดังนั้นตรงนี้เราเลยตอบว่าอะไร
ตอบว่า
เป็น ไป ไม่ ได้
ได้
อันดาลองเขียนคำว่าเป็นไปไม่ได้เองสิแล้วดูซิว่าถ้าเขียนเองจะถูกไหมเหมือนที่น้าเอกเขียนหรือเปล่าลองเขียนให้เสร็จก่อนแล้วเงยหน้าขึ้นมาดูค่ะ
ค่ะ ค่ะ ถูกค่ะ
โอเค ข้อ3เขาถามว่า
ค่ะ
ฉันซื้อกระเป๋า อ่านต่อให้หน่อยฉันซื้อกระเป๋า
ฉันซื้อกระเป๋าและกางเกงรวมกัน เป็นเงินกี่บาท
ฉันซื้อกระเป๋าและกางเกงรวมเป็นเงินกี่บาท รู้ไหม
รู้ว่า
รู้ไหมลองกลับไปดูที่โจทย์ดิรู้ไหม รู้ไหม อ่ะลองคิด รู้คือรู้ไม่รู้คือไม่รู้ค่ะลองดูซิว่ารู้ไหม รู้ไหม ไม่รู้ใช่ถูกต้องคำตอบคือไม่รู้เพราะอะไร เพราะเขาไม่ได้ทำไม
ไม่ได้เป็นไปได้
ไม่ได้บอกราคา กระเป๋ากับกางเกงถูกป่ะเออเขาไม่ได้บอกแล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะ
ใช่ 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 ถูก เออ
<laughs> เราก็ตอบตรงๆเหมือนที่เราตอบกับคุณพ่อคุณแม่เวลาเขาถามแล้วเราไม่รู้เราก็ตอบว่าอะไร
แต่ว่า
ไม่รู้
เพราะมันไม่มีเงินมาให้ว่าเพราะว่า ฉันซื้อกระเป๋ามาสี่ใบอ้าวฉันซื้อถ้าเป็นแบบเนี้ยฉันซื้อกระเป๋ามาสี่ใบราคาหนึ่งราคา450 บาทเนี้ยยังดีกว่าเยอะ
ใช่อย่างนั้นน่ะเราจะรู้ว่าเราซื้อมากี่บาทถูกป่ะอันเนี้ยเราไม่รู้ เราก็เขียนไปเลยไม่รู้เพราะไม่รู้ราคาเพราะว่า
ใช่
เพราะโจทย์คำว่าโจทย์เขียนแบบนี้นะคะ ไม่ บอก ราคา
ค่ะ
โอเคไหม
โอเคค่ะ
อ่า เรียบร้อยนะคะโจทย์ปัญหาข้อ1แบบข้อ3ใหญ่ๆ3ข้อใหญ่ๆเลยเนี่ยจะเห็นเลยว่าเอ้ยเรา คิดตรงๆโจทย์ให้อะไรมาทำได้แค่ไหนแค่นั้นตอบตรงๆไปเลย นะคะ
ค่ะ
โอเค คลิปนี้ก็จบแค่นี้ลูก